ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองห้าสาม เจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับเลขล่างก็ออกสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับไปได้เบิ่งได้ติดตามกันได้เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปด ครับชุดเต็มพี่น้อง ก็มีเจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ เข้าเจ็ดสามเข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อแต่พเนียนเจ็ดสองแปดสอง ครับออกสามเจ็ดล่างพี่น้อง แต่ว่าพนไหนมาเป็นสามเจ็ดสาม นะครับ เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะเซียนไชยวาน นะครับ เอามือนี่มาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เซียนไชยวาน ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อใครสนใจอยากเข้ากลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ครับเข้ากลุ่มฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ครับเบอร์โทรมา add ไลน์มาก็ได้พี่น้อง ศูนย์ เก้า สอง แปด หก ห้า แปด หก แปด แปด ครับ add ไลน์มาโทรมาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะครับสนใจอยากเข้ากลุ่ม กลุ่มฟรีนะครับบ่เสียเงิน นะครับ เอาถ้าฟังฟันกันแน่ กลุ่มนะพี่น้องเนาะคัดเน้นๆบ่ว่าจะเป็นเลขรัฐบาลไทยเลขลาวพัฒนา นะครับในกลุ่มนะพี่น้องเนาะ ครับเอา สนใจก็อย่าลืมพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ ลาวพัฒนา ครับเซียนไชยวานนะครับ บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับเก้านะพี่น้อง ครับชุดวินพี่น้อง เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าสองสามสี่พี่น้อง แต่ว่าหลักแปด เพิ่นบ่จับให้ได้พี่น้องเนอะหลักแปดก็มีแปดสองแปดสามแปดสี่พี่น้อง บ่ได้จับแต่หลักเจ็ดนะพี่น้อง นี่มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เอา เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ นะครับ เก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ครับ เตรียมลืม ครับเป็นเน้นที่เก้าพี่น้อง เก้าสอง ครับเน้นสามหาง ติดเก้าพี่น้อง ครับ กันเป่า กันเบิ้ลพี่น้อง ครับ แต่ว่าสองมือแล้วพี่น้องเนาะเรียกโบ โบเบิ้ลนะครับ เอาวันนี้เฮากะระวังไว้นะพี่น้องเนาะวัน สุดท้ายของอาทิตย์เนาะพี่น้อง ครับ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดสามครับเข้าตัวกลับเลขออกสามเจ็ดนะพี่น้อง ครับชุดวินเพิ่นนะครับได้เจ็ดแปดเก้าสองสามสี่เนาะพี่น้องเนาะหลักแปด เอฟ ซี มักกระจับเอาแปดสองแปดสามแปดสี่นะครับเอาเน้นที่เก้าเนาะพี่น้องเนาะครับเอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้มครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะครับ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้มครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม